อุ้ย ดูสิว่า Yggdra chronicle นี่ เราเล่นมากี่เดือนแล้วนะ อุ้ย1 เดือน งั้นเรามารีวิว ID กันเลยดีกว่า
ว่าจะเอ๋ตัวเอง โอ้โห มันล้มเสรเคยได้ยินคำว่าคารู ก็อย่าเล่นเด็อย่าเล่น
ビッグディッパー。
ขอเชิญพับกบพบกับช่อง
ผัดไทยที่เราไปกินมาตอนนั้นก็อร่อยดีนะ
บ้าบิน Channel
เหมือนรุ่นพี่ดาโกนิก้าก็ชอบเหมือนกัน
วันนี้เราจะมาเล่นเกม
Yggdra Chronicle.
แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิว ID ที่ผ่านไป1 เดือนนั่นเอง ผมเล่นเร็วใช่ไหม ไม่ ถึง2 เดือนผมก็เล่นได้ขนาดนี้แล้ว ก่อนอื่นผมก็จะพาไปดูหน้าโปรไฟล์ของผมก่อน ไปกันเลย let's go นี่ก็จะเป็นหน้าโปรไฟล์ของผมนะ ผมชื่อบ้าบิน มีสมา เอ้ยไม่ใช่ มีชมรมแล้วด้วย นี่แล้วก็คำอธิบาย YouTube บ้าบิน Channel ติดตามด้วย ถ้าใครไม่ติดตามจะจับหยิกเม็ด นี่ แล้วนี่ก็จะเป็น หน้าโปรไฟล์ผมคร่าวๆ
ชุดนี้มันดูไม่เหมือนชุดทั่วไปใช่ไหมล่ะ
ไปดูตัวละครกันเลยดีกว่า
เป็นไงบ้างเธอชอบไหม
ยีไปเลย นี่ และนี่ก็คือตัวละครของผมนะ ผมจะไล่ไปทีละตัวกันแล้วกัน ตัวแรกก็คือ ไม่ต้องบอกก็รู้โซเนียนั่นเอง
さあ、
เชื่อว่าทุกคนต้องมีในทีมกันอยู่แล้ว
トップを目指して特訓よ。
ไม่ใช่ เอ้ยไม่ใช่ทุกคนหรอกก็เกือบทั้งหมดนะ เพราะว่าน้องโหดจริงๆ นี่คู่หูผมใส่เป็นเมซ่าสกอร์เปียนนะ เอ๊ะ มันไม่ใช่ได้มารีวิวทีหลังไม่ใช่เหรอวะ เออช่างมัน นี่และระดับอุปกรณ์ของน้องก็จะเป็น
さあ、トップを目指して特訓よ。
ระดับ 7 นะที่ผมอันนี้ เลเวลเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปเร็วเกิน นี่ก็ดูคร่าวๆไปก่อนแล้วกันนะ ผมพูดไม่ทันแล้ว อีคนเล่นมัน ไปไวเกินนะ ต่อไปทุกคนต้องมี
私、
มารูรุนั่นเอง
もっと強くなりたいです。
นี่น้องน่ารักสวมอุปกรณ์ให้น้องก่อน เออ นี่นะนี่ก็คือเป็นระดับ 7 แล้วเอ้ย แล้วเลเวลของน้องก็คือ
強くなりたいです。
55 นั่นเองนะ แล้วก็เท่ากับโซเนียเมื่อกี้เลยเป็น skill level นะ เอ้ย level skill สิ ต่อไปมิโคโตะผมเพิ่งปั้นขึ้น 4ดาวนะตัวนี้ก็
鍛錬は大事じゃぞ。
เห่อเหมือนกันนะ นี่ น้องน่ารักไหมน้องน่ารักมาก so cute แต่ผมชอบใช้ skin นี้มากๆเลย นี่แล้วก็ไปดูเลเวลของน้องก็จะเท่ากับทุกตัวนั่นแหละก็คือ 55 นะ แล้ว level skill ของน้องก็ 55 เท่ากันหมดทุกตัวเลย ต่อไป นายุตะตัวนี้ผมได้มาแรกๆเลยนะ
準備はできています。
ตัวตู้100 โลนั่นแหละ ตัวนี้ก็โหดนะ โหดมากๆเลยแหละ นี่เลเวลของน้องก็คือ 55 นั่นเอง เท่ากับทุกตัวเลย แล้วก็เหมือนเดิมนะ level skill ก็ 55 เท่ากับทุกตัว แล้วตัวต่อไป เป็นตัว limited ตัวแรกใน ID
สวัสดีวันสงกรานต์
และในเกมด้วย
นี่เอริกาเองนะ
ได้สมญานามเป็น
เชื่อใจฉันและพลังแห่งผืนน้ำได้เลย
ลูกรักแห่งบาบิน Channel ที่ผมคิดเอง ซึ่งน้องคนนั้นก็คือเอริกะสงกรานต์นั่นเองนี่
เอาล่ะมาเริ่มกันเลย
น้องน่ารัก นี่นะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของน้องน่ารักมากน้อง so cute so cute มาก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 ใส่ชุดไทยด้วยมาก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 เอริกะปกติก็น่ารักอยู่แล้ว
เอาล่ะมาเริ่มกันเลย
อันนี้ใส่ชุดไทยด้วยยิ่งน่ารัก so cute คูณ2เข้าไปอีก พูดอวยเยอะจนลืม อธิบายเลยแล้วตัวอื่นๆผมก็จะไม่ค่อยรีวิวนะ เพราะว่าผมขี้เกียจ งั้นผมก็จะเลื่อนให้ดูช้าๆ เลื่อนช้าๆ ช้าๆ แล้วที่เหลือก็ หยุดดูคนเดียวก็แล้วกันอ่านดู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  นี่ก็คือตัวละครที่ผมไม่มีนะ ก็จะเป็นพวกนี้แหละที่หน้าจอดำๆนะ แล้วเรามารีวิวคู่หูดีกว่า นี่คู่หู ผมก็จะมีเท่านี้เลย ตัวแรกก็คือเคนเดีย ตัวนี้ผมได้มาวันนี้สดๆร้อนๆเลยบอกเลยว่าโหดมาก ผมใส่กับเอริกะสงกรานต์คือ the best the best มากๆ แล้วตัวต่อไปอ่ะออกสิ แล้วตัวต่อไปก็คือตัว limited นะ ตัวนี้ผม เห่อมากๆ เป็นตัวสัตว์เลี้ยง limited ในตัวแรกใน ID ของผมเลย ดีใจมากที่ได้น้องอ่ะตัวต่อไป อ่ะเป็นเมซ่าสกอร์เปียนผมรีวิวไปแล้วนะ ผมใส่ให้โซเนีย อันนี้ก็ถือว่าโหดใช่ย่อยเลยนะ แล้วก็ต่อไปรูเลอร์กด รูเลอร์ตอนนี้ผมใส่กับนายุตะนะเป็น มีรถอีเทอร์ให้ด้วย นะ ต่อไปเป็นกรีนดากอนตอนนี้ผมใส่ให้น้องมาลูลุ ผมหาจากเกมล่าสมบัติฤดูร้อน แต่ตอนนี้ก็หาไม่ได้แล้วอ่ะ น่าเสียดายจัง แค่นี้แหละ หยุด แล้ววันนี้ก็ขอจบการรีวิว ID แต่เพียงเท่านี้
เอ๊ะเสร็จแล้วเหรอ กลับกันเถอะ
บ๊ายบาย
ระหว่างทาง
สวัสดีคร
อย่างไม่คิดเลยจริงๆ
ับ
โซ